ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสง ชาแนลนะครับมาพอพี่พอน้องกันนะครับแรงของวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้นะครับอีกมือสองมือกาสีเป็นทางรัฐบาลเพิ่งกสิประกาศผลรางวัลนะพี่น้องในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับเอาวันนี้มา เบิ่งแนวทางกะก่อนกันแล้วกันนะครับสำหรับ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่มือนี้ได้แนวทางหลายๆอาจารย์มาร่วมกันนะครับในคลิปเดียวเด้อพี่น้องเด้อมือนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ถือว่า อ่าพิเศษกันแล้วกันนะเพราะว่าแอดบ่ได้อยู่ สองสาม มือก็เลย นะครับมาตอมตอมกันมาใส่คลิปเดียวนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่าสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามไปนำเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ นะครับอ่าสำหรับพี่น้องเฮาอยู่นำกันโดนก็บ่ต้องกดติดตามก็ได้นะเพราะว่ายังไงยังไงพี่น้องก็เพิ่นก็กดติดตามไปแล้วก็ ขอบคุณหลายนะครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับเนาะ เอาก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางกะมาฟังคำเตือนนะครับคำเตือนทางช่องหนองแสงชาแนลนะครับ เสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุด การพนันทุกชนิดย่อมมีย่อมมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด อ่ะนี่คือคำเตือนได้พี่น้องเด้ออันทางเทียกับเบาเปิ้ลเบาเปิ้นเบาเริ่มข้าวก็มีนะครับบ่เป็นอย่างนะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งอาจารย์ท่านแรกนะครับวิ่งสายทหารนะครับวิ่งสายทหารวันนี้ให้มาที่เก้าสิบล้านนะครับเก้าสิบล้านนะครับเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์โชคดีจงเป็นของท่านปนาวะอ่านี่คือแนวทางของอ่า วิ่งสายทหารนะครับวิ่งสายทหารอ่ะว่ากันไปพี่น้อง อ่ะแคปหน้าจอไปนะครับเด้อสำหรับท่านที่ชื่นชอบแนวทางสำหรับสายทหารนะครับ อ่าสายทหารใบแดงนะครับ อ่านี่ก็คือ อ่า งวดที่ผ่านมาแอดบ่ได้เอานำมาเบิ่งได้พี่น้องเด้อจะได้ก็ได้ขออภัยหลายนะเพราะว่า อ่ามันก็สียานมันหลายอาจารย์ยานมันดนนะครับพี่น้องนะครับก็เลย อ่าขออนุญาตบ่ขออนุญาตมาขออนุญาตบ่บ่นำมาเสนอว่าจะต่อไป นะครับต่อไปนะครับต่อไป เป็นของบ่แอดบ่แน่ใจพี่น้องนะครับจากอาจารย์ท่านใดพี่น้องเอ้ย <laughs> นะครับลืม ลืมผมก็ได้นะครับลืมลืมลืมนะครับ อ่ะเพิ่นให้มาแบ่งปันมาถือว่าแบ่งปันมาขอบคุณหลายกันแล้วกันสำหรับอ่าเจ้าของข้อมูลนะครับวิ่งสายทหารใบแดงพี่น้อง อันนี้แอดบ่จื้อนะครับจักอาจารย์ท่านใดบุนะครับอ่าอาจารย์ใดก็ต้องขออภัยหลายนะครับ อ่าเพิ่นให้มาที่เก้าห้าสอง ศูนย์ห้าสอง สองห้าสอง สี่ห้าสองนะครับเน้นไปที่ห้าสองนะครับเอาจักซื้อเพิ่นว่าจังไหนดอกบ่แน่ใจว่าเป็นแอดยื่นบ่นออ่าก็บ่แน่ใจได้พี่น้องได้ลืมอีหลีนะครับลืมลืมลืมแล้วเขียนไปแล้วก็ บ่จื้อบ่ได้เขียนชื่อเพิ่นลงไปนะครับก็ต้องขออภัยหลายนะครับขออภัยหลายนะครับ น่าจะเป็นแอดยืนเนาะถ้าจำบ่ผิดนะครับถ้าว่าผิดพลาดจังไดก็ต้องขออภัยหลายนะครับถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับอ่าขอบคุณหลายนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ อ่ะต่อไปพี่น้อง ต่อไปเป็นของ นะครับของมะยมแดงนำโชคนะครับของมะยมแดงนำโชค มะยมแดงนำโชคเพิ่นให้มาที่ นะครับ ออกกำลังกายไปที่แปด ออกกำลังกายที่แปดนะครับจับช่วยได้ที่แปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดสอง เพิ่นชอบแปดเก้านะครับ สำหรับสามตัวให้มาที่หนึ่งแปดเก้า สี่แปดเก้า ศูนย์แปดสอง แนวทางนะมายมแดงนำโชคด้วยพี่น้องเด้อชอบกระจัดคัดกระพานนะครับอาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนักล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดาคิดคำนวณตามสถิติที่น่าสิเป็นเท่านั้นนะครับบ่ได้การันตีว่าสิเข้าหรือสิหลุด ดับใส่วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อนะครับอ่านี่คือแนวทางของมะยมแดงนะครับนำโชคนะเนาะครับ เอาสำหรับอาจารย์ท่านใดหรือว่าความฝันแน่ลืมแอดลืมตัวว่าจะเอาความฝันมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง อ่าขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งเลยพี่น้องเด้อขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางของเลขความฝันนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเด้อแป๊บเดียวแป๊บเดียวโอ้ยลืมตัวพี่น้องลืมอีหลีอีหลอลืมกระดอกกระเดีย <laughs> นะครับเอาเบิ่งมะม่วงทาพี่น้องมะม่วงสุกนะครับมะม่วงสุก เนี่ย วันที่สิบหกนะพี่น้องเนาะ อ่ะ หนุ่มฝันแม่นนะพี่น้องเนาะให้มาเม็ดเดียวงวดนี้ก็ได้พี่น้อง ให้มาเม็ดเดียวนะครับให้มาเม็ดเดียวสำหรับหนุ่มฝันแม่น งวดนี้นะงวดก่อนตอนไหนมาที่ ศูนย์หก มันมาออกเอ้ยศูนย์เก้าพี่น้องศูนย์เก้าเพิ่นไหนมาที่ศูนย์เก้ามาออกศูนย์หกนะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นก็ให้มากันเพิ่นฝันแล้วนะแต่ว่าเพิ่นบ่เพิ่นบ่แก้ความฝันให้ฟังเด้นะเพิ่นบ่ให้ฟังความอ่าความฝันเพิ่น เพิ่นบ่ได้ว่าฝันจังใดเพิ่นก็บ่ว่านะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้แต่แนวทางมาเลยโตเดียวพี่น้อง ตัวเดียว นั่นก็คือแปดเจ็ดพี่น้องเอาเฮากลับไปแน่แล้วพี่น้องเนาะ กลับไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อหากว่า อ่าเพราะว่าหาจะได้ก็เป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับอ่าเม็ดเดียวตัวเดียวแม่นแม่นแน่นแน่นแข็งแข็งแปดเจ็ดนะครับชื่นชอบกระจัดขัดกระพันนะครับพี่น้องสำหรับหนุ่มอ่าน้อยฝันแม่นนะครับหนุ่มฝันแม่น นะเป็นเป็นเป็นคนน้อยๆอายุสิบหกสิบเจ็ดปีแต่ว่าเพิ่นฝันคิ้วคิ้ว นะครับแต่ว่าอันเพิ่นก็เคยว่าสิมาลงช่องเทื่อนึงนั่นแหละแต่ว่าอ่าขอให้มันผ่านงวดนั้นงวดที่ผ่านงวดงวดอ่าให้มันเข้างวดที่เพิ่นแล้วก็เนาะเพิ่นว่า พอดีเพิ่นให้แอดมากอะบ่เข้าพอดีนะครับมันก็หลุดหลุดไปก็เลยเพิ่นก็ เพิ่นก็บ่มาลงนะครับก็เลยอ่าเพิ่นก็ค่อยบอกมาอยู่ดอกแต่ว่าแอดก็ห่างเที่ยก็ลงแหน่บ่ลงแหน่จังซี่แหมเนาะพี่น้อง อ่ะแนวทางของหนุ่มฝันแม่นเด้อพี่น้องเด้อเม็ดเดียวคือแปดเจ็ดพี่น้องนะครับเม็ดเดียวคือแปดเจ็ดอ่าชื่นชอบกระจัดขัดกระพานพี่น้องสำหรับแนวทางอ่าของ หนุ่มฝันแม่นกันแล้วกันนะครับอ่างวดก่อนเพิ่นให้มาที่ศูนย์เก้านะครับมันมาออกศูนย์หกพี่น้อง นะครับหลุดกับว่าหลุดกับแม่นว่าบ่หลุดกับแม่นพี่น้องถ้าว่าอ่าอวยทางก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าพออวยทางก็ได้หาว่าคือว่านั่นล่ะทางเทื่อก็ได้เนาะก็ อ่าผู้ลางคนเขาเจ้าก็สิหมานอยู่ดอกอวยทางกลับไปกลับมาจังซี่แหมนะครับมันก็เลขตัวเดียวเนาะนะครับอ่าแต่ว่าทางช่องเฮาก็คือเก่าพี่น้องบักใดบักนั้นซื้อใดซื้อนั้น <laughs> เนาะนะครับเอาก็บ่ว่ากันพี่น้องมันก็อ่าเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้ออ่าเงินอยู่ในกระเป๋าของพี่ของน้องนะครับหากว่า อ่ามักคักก็จังจัดนะครับอ่ามักคักก็จัดนะครับขัดก็ผ่าน นะครับ อ่ะต่อไปพี่น้องนะครับต่อไป อาสิได้เบิ่งลำอีกทีนึงอีกพี่น้องเพราะว่าเวลาก็บ่หลายปานใดเพราะว่าเป็นน้ำเว้าไวบ่คือจังได <laughs> เล็งโพดเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่ได้เขียนพร้อมเรื่องเขาเขียนน้อยเดียวนะครับเขียนตั้งแต่หนุ่มฝันแม่นนี่แหละนะครับจักอ่า ให้มาเป็นเดียวคือแปดเจ็ดนะพี่น้องเนาะอ่าเฮาก็กลับไปกลับมาตัวพี่น้องเนาะอ่าแปดเจ็ดเจ็ดแปดจังซี่เนาะอ่าบนฟ้าแล้วก็ลง ใต้บาดาลนะครับอ่าประมาณนี้นะพี่น้องเนาะไปหาเลือกซื้อราคาลอตเตอรี่ไปคนละใบสองใบเนาะหาหามันหมานพี่น้องนะครับแอดกับสิลองมือด้วยสีสีมีบบุนะครับ เอาต่อไปนะครับต่อไปเป็นของเจ๊คำนวณแม่นนะครับงวดก่อนกะรุดไปแต้มนึงนะครับให้แปดเก้ามาออกแปดแปดมันเลขเป่ามันก็หาเทียมมันก็อ่าส่งยากอยู่เด้นะครับอ่าเลขมันออก จังไรบุนะครับบางเทื่อบางที่ก็ อ่าเฉียดเฉียดจังซี่พี่น้องครับมันยิ่งนกกับคนทนแตกกันนะเนาะ เจ๊คำนวณแม่นงวดนี้นะครับให้มาที่เกต สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งเกตศูนย์สาม สูตรที่สองให้มาที่หนึ่งกับหกนะครับ จับชุดจับชุดให้ที่เกตหนึ่งเกตหกศูนย์หนึ่งศูนย์หกสามหนึ่งสามหก นะครับอ่ะ แคปหน้าจอกันไปได้พี่น้องเด้อนะครับเจ๊คำนวณแม่นนะครับมันสิมาบอพี่น้องนะครับอ่าเจ็ดหกกับเนี่ยใกล้ๆกับเจ็ดแปดเพิ่นนะครับเนี่ย เจ็ดหกกับเจ็ดแปดใกล้ๆกันเนาะกับไอ้หนุ่มฝันแม่นนะครับอ่าแคปหน้าจอไว้พี่น้องชื่นชอบอาจารย์ใดมักสำนักใดนะครับก็พิจารณาเด้อครับเด้ออ่าแอดเสนอกะที่จริงก็บ่หลายสำนักดอกพี่น้องแต่ว่าแอดก็ว่ามันคิดว่าแอดก็เลือกอาจารย์ที่แข็งแข็งแก่นแก่นนะครับเนี่ย อ่าแข็งแข็งแก่นแก่นหรือว่า คิดว่า เคยเข้าดูเขาไปแอดก็มานำเสนอนะพี่น้องตัวเลขบ่หลายนะครับเป็นตัวหลายๆมันก็ โอ้ยเนาะนะครับ <laughs> เรียกซื้อเรียกหากันเลยครับพะนะว่ารถขายของนะครับผ่านแลนผ่านต้องขออภัยพี่น้องหางเทียมัน ดังมากเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มาเบิ่งอีกทีหนึ่งพี่น้องมาดูย้อนหลังอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับมาดูย้อนหลังอีกทีหนึ่งมีอาจารย์ท่านใดแน่นะครับเอาอันดับแรกนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ได้พี่น้องเด้อยังเพิ่งได้เห็นวิ่งสายทหารใบแดงนะครับให้มาที่เก้าเม็ดเดียวสิบล้านวิ่งเก้าสิบล้านนะครับเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์โชคดีจงเป็นของท่านพะนะวะอาสีมาหรือบ่มากับวันรอลุ้นกันวันที่สิบหกพฤษภาคมเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอไปนะครับเด้อไปเรื่อยจักหน่อยนึงหากว่าบ่ทันก็เบิ่งย้อนหลังเอาเนาะพี่น้องเนาะอ่าเบิ่งกลับไปกลับมานะครับ ต่อไปผมจำบ่ได้พี่น้องแอดยื่นบ่นะบ่แน่ใจได้อพี่น้องเด้อนะครับ อ่าห้าเก้าห้าสองห้าสองอ่าศูนย์ห้าสองศูนย์สองห้าสองสี่ห้าสองเน้นไปที่ห้าสองนะครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้พี่น้องขอบคุณหลายกันแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเป็นของ แอดมะยมแดงนำโชคนะครับ มะยมแดงนำโชคนะครับให้มาที่ ให้มาที่ให้มาที่ให้มาที่ อ่าออกกำลังกายที่แปดนะฮะให้มาที่แปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดสองที่จริงเพิ่นเขียนแปดศูนย์ก่อนนั่นแหละแอดแต่ว่าแอดเขียนเปิ้นนะครับเพิ่นชอบแปดเก้านะครับอ่าจับชุดในที่สามตัวให้มาที่สี่ โอ้ยประมาณหนึ่งแปดเก้า สี่แปดเก้านะครับแล้วก็ศูนย์แปดสองนะครับมะยมแดงนำโชคเป็นเพียงแนวทางวาสันเพิ่นบานเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณรายการแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเป็นของไอ้หนุ่มฝันแม่นนะครับหนุ่มฝันแม่นให้มาที่แปดเจ็ดเม็ดเดียวคือแปดเจ็ดนะครับอ่าบ่มีแนววิ่งบ่มีแนวออกกำลังกายนะครับอ่าเป็ดเดียวคนโลดคนคอนแข็งแข็งเมื่อที่ผ่านมาเพิ่นให้ศูนย์เก้ามันมาออกศูนย์หกพี่น้อง <laughs> นะครับอ่าต่อไปนะครับต่อไปเป็นของเจ๊คำนวณแม่นนะครับอ่าขอบคุณหลายกันแล้วกันขอบคุณ ทุกๆสำนักขอบคุณทุกๆอาจารย์ขอบคุณทุกๆความฝันนะพี่น้องเนาะ สูตรที่หนึ่งนะครับเจ็ดศูนย์สามสูตรที่สอง หนึ่งกับหกนะพี่น้องเนาะจับชุดให้ที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก สามหนึ่ง สามหก มาจิมาอยู่บ่พี่น้องศูนย์หกตัวเก่านี่ไหมอ่ะเป็นไปได้อีเนาะเอ้าเฮาก็ตัดออกสักก็ได้เนาะ <laughs> ตัดออกซะก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับเจ้คำนวณแม่นนะครับเพิ่นก็มามันก็มาตัวเก่าใช่ไหมเพิ่นก็คำนวณมาจังซี่นะครับอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกๆสำนักทุกๆอาจารย์นะครับขอบคุณทุกๆข้อมูลนะครับขอบคุณทุกๆเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ไว้พ้อกันคลิปหน้าให้ เอฟ ซี แฟนช่องโชคโชคมันมันให้เฮงเรื่อยๆนะครับได้เลยจับเงินแสนเงินล้านกันเมื่อสุขุสุคนในงวดวันที่ สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับไปพ้อกันคลิปหน้าครับผม